เกิดวังปารุสก์ เล่มที่ 3 บทที่ 28 ต่อ เมื่อวันที่ 4 ก็มีข่าวต่อมาว่ากองทัพเยอรมันทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ยอมแพ้ต่อหมู่กองทัพใหญ่ที่ 21 อันเป็นกองทัพอังกฤษแคนาดา ภายใต้บังคับบัญชาของจอมพลมอนต์โกเมอรี กองทัพใหญ่ในหมู่นั้น ที่ขนานนามว่ากองทัพใหญ่แคนาดา ความจริงมีทหารอังกฤษจากเกาะบริเตนอยู่ประจำตั้งครึ่งหนึ่ง เขาเรียกว่ากองทัพแคนาดาเพื่อเอาใจแคนาดา เพราะได้มาช่วยในการสงครามอังกฤษตั้งแต่แรก ในการมหาสงครามคราวที่แล้วมาอังกฤษเขาถ่อมตัวอยู่เรื่อย พยายามจะเชิดชูหมู่ชาติอังกฤษและต่างๆชาติที่มาช่วยเพื่อจะเอาใจพวกนั้น คนทั่วไปจึงมักจะไม่ทราบว่าคนอังกฤษทำการรบบากบั่นมากที่สุด แม้ในกองทัพทหารอินเดียทุกๆกองพลน้อย ก็มีทหารอังกฤษ1กองพันต่อทหารอินเดีย2กองพัน ชนชาติอื่นๆทำดีก็ยกย่องกันใหญ่ แม้ทหารในเกาะบริเตนเอง ทหารสกอตหรือทหารเวลส์ก็ได้รับความชมเชยเชิดชูมากกว่าคนที่กำเนิดในอิงแลนด์ เอง นโยบายนี้มีชาวอิงแลนด์ไม่น้อยเห็นว่าทำจนเกินไปจนเป็นที่น้อยหน้าแก่ชาวอิงแลนด์ ซึ่งความจริงมีจำนวนคนทำการรบมากที่สุด วันที่ 5 ลิสบาและข้าพเจ้าเกือบถูกบาดเจ็บอย่างรุนแรงจนอาจจะเสียชีวิตก็ได้ เรากลับจากเมืองบอดมินกำลังมาบ้าน ลิสบาขับรถโรเวอร์ขนาดเล็กและข้าพเจ้านั่งอยู่ข้างซ้าย ถนนหลวงในมณฑลคอร์นวอลล์ส่วนมากทั้งแคบและคดเคี้ยว ทั้งมีกำแพงหินใกล้ชิดทั้งสองข้าง ทั้งนี้เพราะในคอร์นวอลล์บางเวลาลมจะพัดแรงอย่างยิ่ง ถ้าไม่มีกำแพงหินคอยกันลมไว้แล้ว สัตว์ที่มีเลี้ยงไว้เช่นโคและแกะจะทนทานลมยืนกินหญ้าอยู่ไม่ได้ รถเราแล่นไปตามทางจนใกล้บ้านก็มีทางแยกทางซ้ายมือ อันจะนำไปยังบ้านชาวนา เมื่อจวนจะถึงทางแยกนั้นลิสบาก็บีบแตร ถึงกระนั้นพอเราไปถึงทางแยกก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่งพุ่งออกมา ลิสบาหลบไปทางด้านขวาให้พ้นก็ไม่ได้ เพราะติดกำแพง จึงจำต้องชนรถคันนั้นอย่างเต็มที่ รถบุบสลายทั้งคู่ แต่เคราะห์ดีที่ทั้งทางเขาและทางเราไม่มีผู้ใดบาดเจ็บ แต่ข้าพเจ้าต้องยอมรับว่าทำให้เส้นประสาทเสียมิใช่น้อย อนึ่งในสมัยนั้นถ้ารถยนต์เสียหายกว่าจะซ่อมได้ใหม่ก็กินเวลาตั้ง6 เดือน ทำให้ลำบากมาก รถขนาดเล็กเรามีอีกคันเดียว ในเวลานั้นจะใช้รถขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ เขาจำกัดน้ำมันอยู่อย่างเคร่งครัด วันที่ 7 บังเอิญผู้หญิง2คนก็อยากจะไปซื้อของที่เมืองพลีมัธอันเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ใกล้ที่สุด พีระและข้าพเจ้าตกลงจะไปด้วย เพื่อจะไปกินอาหารกลางวันที่โรงแรมใหญ่ทั้งจะได้รวมกันไปดูภาพยนตร์ในตอนบ่าย ทางรถยนต์ไปพลีมัธนั้น 50 กิโลแล้วต้องเอารถยนต์ลงเรือเล็กข้ามแม่น้ำอันกว้าง ทั้งนี้เพราะสะพานอันยาวเขาสร้างไว้เพื่อรถไฟเท่านั้น เป็นของแปลกที่ในอังกฤษ บรรดาสะพานอันมหึมาข้ามแม่น้ำอันกว้างมักจะสร้างมาตั้งแต่ 60-70 ปีแล้ว คือในสมัยที่มีรถไฟแต่ยังไม่มีรถยนต์ นับตั้งแต่มีรถยนต์แพร่หลายมาแล้ว ดูไม่เห็นสร้างสะพานใหญ่ๆกันอีกเลย เมื่อซื้อของกันในตอนเช้าแล้วไปดูภาพยนตร์ในตอนบ่ายเรากลับไปยังโรงแรมใหญ่ เพื่อจะฟังข่าววิทยุกระจายเสียงเพราะนับตั้งแต่ฮิตเลอร์ตายแล้วก็มีข่าวลือกันมาตั้ง 6-7 วันว่าเยอรมันจะยอมแพ้ทั้งหมด ถึงเวลา 18 นาฬิกามีข่าวมาจริงดังนั้นว่าเยอรมันยอมแพ้ราบคาบหมดแล้ว และการสงครามในยุโรปเป็นอันจบลง ของที่แปลกก็คือภายในที่โรงแรมมีคนอังกฤษนั่งฟังวิทยุอยู่หลายคน แต่ไม่เห็นมีใครดีอกดีใจตื่นเต้นอย่างใดเลย ดูฟังกันอย่างเฉยๆ คล้ายกับว่าเป็นข่าวอันไม่สำคัญอะไร ทั้งนี้น่าจะเป็นเพราะฟังข่าวลือกันมาตั้ง6 วัน พอได้ยินข่าวจริงๆก็เลยกลับเห็นเป็นของธรรมดา คืนนั้นเราแวะกินอาหารค่ำทาง กลางทาง พอมาถึงบ้านเทรเดซี่ก็ดื่มแชมเปญเพื่อฉลองการสงบศึก ในใจข้าพเจ้าไม่มีความสดชื่นอะไรนัก สังหรณ์ในใจว่า ถึงสงครามจะสงบลงในยุโรป ความระแวงระไวกับโซเวียตก็จะมีต่อไป กลับจะร้ายแรงมากขึ้นในสมัยสงคราม อนึ่งสงครามกับญี่ปุ่นก็ยังไม่จบ เพราะข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่าอเมริกันสร้างลูกระเบิดอะตอมิกสำเร็จแล้ว เลยเกรงว่าจะยังรบกันต่อไปอีกตั้ง2 ปี มีความโล่งใจอยู่ก็เพราะ2 ข้อ โล่งใจแทนมนุษยชาติว่าการฆ่ากันจะลดน้อยลง โล่งใจในตนเองที่จะได้คิดซื้อบ้านเทเดซี่ไว้ทัน มิฉะนั้นถ้าถูกไล่ออกจากบ้านลิแนมก็จะลำบากยากแค้นมาก การที่สงครามกับเยอรมันจบลงนั้น ไม่เกี่ยวข้องอย่างใดกับการที่ข้าพเจ้าเป็นนายทหารทำงานในยุวชนทหารบกต่อไป ส่วนพีระนั้นการที่สงครามในยุโรปสงบลงแต่สงครามกับญี่ปุ่นยังไม่จบ ทำให้พีระอยากเข้ากองทัพอากาศอังกฤษยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปทำการรบทางตะวันออก พีระพบกับนายพลอากาศอังกฤษผู้หนึ่งซึ่งบอกว่ามีหนทางที่พีระจะเข้ากองทัพอากาศได้ เมื่อวันที่ 10 พีระจึงไปลอนดอนเพื่อจัดการในเรื่องนี้ ข้าพเจ้าเองแลไม่เห็นว่าจะมีหวังเลย การที่มีผู้บอกพีระว่าจะช่วยให้เข้าได้ ข้าพเจ้าไม่เห็นเป็นของแปลก เพราะในโลกนี้มีคนมิใช่น้อยที่ชอบคุยอวดว่าจะช่วยคนอื่นอย่างโน้นอย่างนี้ แต่พอเราขอให้ช่วยจริงๆก็มักจะอึกอัก นี่ก็เช่นเดียวกัน วันรุ่งขึ้นพีระโทรศัพท์มาว่าเหลวอีกแล้ว เข้ากองทัพอากาศไม่ได้ แต่อาจจะเข้ากองบินของกองทัพเรือได้ภายในวันที่ 15 ก็โทรศัพท์มาอีกว่าเหลวทั้งเรื่องและจะเข้าอะไรไม่ได้เลย ผู้อ่านอาจจะจำได้ว่าข้าพเจ้ามีสุนัขตัวเมียชื่อโจน ซึ่งข้าพเจ้ารักมากและยินดี เพราะเป็นลูกของโทนี่ สุนัขเดิมของอาพัทซึ่งข้าพเจ้าก็เคยรักมันมาก จึงเสียใจอยู่เสมอว่าไม่ได้ผสมโจรให้มีลูกมาเลี้ยงไว้อีกต่อไป ฉะนั้นเมื่อสุนัขทิศที่ข้าพเจ้าให้วีระนั้นดูน่าเอ็นดูมากจึงอยากจะมีตัวเมียมาเลี้ยงไว้เพื่อผสมกัน แต่ข้าพเจ้ายังมีโจรอยู่ข้าพเจ้าและลิสบ้าจะเลี้ยงสุนัขตัวเมียอย่างใกล้ชิดอีกตัวหนึ่งไม่ได้ เพราะสุนัขตัวเมียอิจฉาริษยากันมากจึงตกลงซื้อมาให้ซีเรียลเลี้ยง ซีเรียลก็ยินดีรับสุนัขตัวใหม่อันยังเป็นลูกหมาอยู่ เมื่อถึงวันที่ 2 มิถุนายนเราขนานนามว่าวาเลนไทน์เพราะเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ อันเป็นวันที่อังกฤษเขาเรียกว่าวันวาเลนไทน์ตามขนบธรรมเนียมโบราณ ผู้หญิงผู้ชายส่งบัตรสนเท่ห์แสดงความรักให้กันและกันได้ในวันนั้น บัตรสนเท่ห์นั้นเองเขาเรียกว่าบัตรวาเลนไทน์แต่สำหรับเรียกง่ายๆ สั้นๆ เราเรียกสุนัขตัวใหม่นั้นว่าทีน่า ซีเรียลจะรักทีน่าเป็นอันมาก วันที่ 4 มิถุนายนเป็นวันสำคัญในชีวิตข้าพเจ้าคือเป็นวันครบ 10 ปี ซึ่งข้าพเจ้าได้เชิญลิสบ้าไปกินอาหารกลางวัน2 ต่อ 2 ที่ภัตตาคารในกรุงลอนดอนเป็นครั้งแรก วันที่ 18 โรคหวัดแดดเริ่มเบียดเบียนข้าพเจ้าเป็นธรรมดาประจำปีทำให้รู้สึกอิดโรย แต่วันที่ 19 มีความชุ่มชื่นยินดีเพราะได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกในกองยุวชนทหารอังกฤษ วันที่ 29 ข้าพเจ้าทำการตกลงกับสำนักพิมพ์ฟูริสคือข้าพเจ้ารับแต่จะแต่งประวัติศาสตร์การแข่งรถในอังกฤษภายในเวลาราว 20 ปีระหว่างมหาสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เป็นหนังสือที่จะละเอียดละออมาก ฉะนั้นต้องทำการค้นคว้าลึกซึ้ง เคราะห์ดีที่ข้าพเจ้ามีหนังสือเรื่องแข่งรถในยุคนั้นแต่งโดยบุคคลต่างๆอยู่ที่บ้านมากแล้ว มิสเตอร์ฮันเตอร์บิดาของลิสบ้าเป็นมิตรสนิทของลอร์ดไอริฟเจ้าของบริษัทใหญ่ที่มีหนังสือนิตยสารหลายฉบับรวมทั้งเรื่องรถยนต์คือออโต้คาร์จึงจัดการได้สำเร็จให้ลอร์ดไอริฟส่งนิตยสารออโต้คาร์ฉบับเก่าๆในสมัยนั้นอันมีเย็บเป็นเล่มอยู่แล้วมาให้ข้าพเจ้าอ่าน ฉะนั้นการค้นคว้าเพื่อจะแต่งหนังสือภาษาอังกฤษเรื่องใหม่นี้จึงจะทำได้ณที่บ้านเทรเดซี่อย่างสบาย ข้าพเจ้ากะว่าจะกินเวลาอย่างน้อย1 ปีมีความหวังอยู่มากว่าจะได้ทั้งชื่อเสียงและเงินจากการแต่งหนังสือเรื่องนั้น เดือนกรกฎาคม ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านเทเรซี่ตลอด หมกมุ่นอยู่กับการแต่งหนังสือภาษาอังกฤษ และงานยุวชนทหารบก ซึ่งในเวลานั้นคือการตระเตรียมจะจัดให้กองพันไปอยู่ค่ายฝึกหัดประจำปี บรรดานายทหารประจำการซึ่งทำงานอยู่ที่บอสมินและข้าพเจ้าพบบ่อยๆ ในสโมสรนายทหาร ในเวลากินอาหารกลางวันส่วนมากพักอยู่ในโรงทหาร เวลาค่ำๆ ลิสบ้าและข้าพเจ้ามักจะเชิญคราวละสามสี่คนมากินอาหารที่บ้านเทเรซี่ ก็ดูพอใจและสนุกสนานดี ห้องกินอาหารนายสิบพลทหารทาสีฝาผนังให้เราได้อย่างดีแล้ว เราจึงใช้ห้องกินอาหารได้อย่างสบาย ในบรรดาทหารเหล่านั้น มีคนหนึ่งที่เราชอบมากเพราะเป็นคนสนุกคนชื่อ พันตรี จส.เซลบี้ เช่าห้องอยู่กับชาวบ้านภายนอกโรงทหาร เขาบอกว่า เจ้าของบ้านมีแมวไทย อันมีชื่อว่าชูอี้ เขาถามว่าเหตุใดจึงใช้ชื่อแมวเช่นนั้น ก็ได้รับคำตอบว่าเอามาจากชูล่า ผู้เป็นนักประพันธ์ไทยที่แต่งหนังสือภาษาอังกฤษเรื่องแข่งรถ ในโอกาสนี้ ขอแถลงว่าคนอังกฤษนั้นรักแมวไทยเป็นอันมาก นับตั้งแต่พีระทำชื่อเสียงในการแข่งรถมาแล้ว มีคนอังกฤษชอบให้แมวชื่อแมวไทยของเขาว่าบีร่าเป็นอันมาก แต่บางคนราว1 ใน 10ให้ชื่อว่าชูล่า เพื่อนของลิสบ้าเคยตัดหนังสือพิมพ์มีแจ้งความของบุคคลผู้หนึ่งส่งมาให้ มีข้อความว่าแมวไทยของเขาหายไป และแมวตัวนั้นมีชื่อว่าชูล่า วันที่ 15 เป็นวันเกิดของพีระ ชนมายุครบ 31 พรรษา เรามีการรื่นเริงเป็นครั้งแรกที่บ้านเทเรซี่ ห้องใหญ่สามห้องที่ติดอยู่กันในชั้นล่าง คือห้องกินอาหาร ห้องสมุด และห้องรับแขก ใช้เป็นห้องสำหรับการรื่นเริงได้อย่างดี คืนนั้นเราก็สนุกสนานกันดี หมู่นั้นเชลยศึกเยอรมันซึ่งอังกฤษจับไว้ได้เป็นจำนวนมากในการรบทางภาคพื้นยุโรป มีถูกส่งมาคุมขังในอังกฤษเป็นอันมาก รวมทั้งมณฑลคอร์นวอลล์ อันมีค่ายอยู่สองสามแห่ง ซึ่งแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองบอสมิน นายแพทย์ทหารที่โรงทหารบอสมินผู้เป็นเพื่อนของข้าพเจ้าบังเอิญเคยเป็นเชลยศึกในเยอรมนีมาก่อน บัดนี้เขามีหน้าที่พิเศษต้องไปตรวจสุขภาพเชลยศึกที่ค่ายใกล้ๆบอสมิน อันเป็นค่ายนายสิบพลทหาร ข้าพเจ้าใคร่จะเห็นนายทหารเยอรมัน เขาก็พาไปดูเมื่อวันที่ 16 มีเชลยศึกเยอรมันอยู่ที่นั่นราว 500 คน ดูที่อยู่และอาหารการกินที่อังกฤษจัดให้นั้นดีอย่างมาก ทหารเยอรมันก็แต่งกายในเครื่องแบบเยอรมันอย่างเรียบร้อยทั้งรักษาวินัยเคร่งครัด ผู้บังคับการค่ายบอกกับจ่านายสิบเยอรมันว่า ข้าพเจ้าเป็นเจ้า จ่านายสิบก็เรียกแถวนายสิบพลทหารเยอรมันออกทำความเคารพอย่างดี ข้าพเจ้าอดสงสัยและนึกขันไม่ได้ว่าเชลยศึกเยอรมันเหล่านั้น เขานึกว่าข้าพเจ้าเป็นเจ้าของชาติใดภาษาใด เพราะข้าพเจ้าไปวันนั้นแต่งเครื่องแบบนายทหารอังกฤษ อนึ่งเมื่อข้าพเจ้าเป็นพลทหารในโฮมการ์ด อดเคยนึกไม่ได้ว่าถ้าวันหนึ่งอาจจะต้องปะทะกับทหารเยอรมันที่จะมาโจมตีเกาะอังกฤษ แต่เคราะห์ดีที่เยอรมันมิได้มา บัดนี้มาเห็นทหารเยอรมันแต่งเครื่องแบบในอังกฤษเป็นครั้งแรก แต่เขากลับถูกคุมขังอยู่เป็นเชลยศึก ออกจะชอบกลดีอยู่ ที่อังกฤษมีการเลือกตั้งทั่วไปมาแล้วเมื่อสงครามจบลงใหม่ๆ เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้แถลงผลของการเลือกตั้งทันที ทั้งนี้เพราะผู้ออกเสียงเป็นอันมากยังเป็นทหารอยู่ต่างประเทศ เขายอมให้ออกเสียงที่ต่างประเทศเป็นพิเศษเลยต้องมีการคอยผลการเลือกตั้ง การเลือกตั้งทั่วไปคราวนั้นสำคัญมากเพราะยังไม่ได้มีการเลือกตั้งทั่วไปมาตั้ง8 ปี เพราะในสมัยสงครามไม่มีการเลือกตั้งทั่วไป ผลการเลือกตั้งคราวนั้นเพิ่งมีแถลงออกมาเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปรากฏว่าพรรคโซเชียลิสต์ได้ชัยชนะอย่างงดงาม ได้จำนวนสสราว 400 พรรคคอนเซอร์เวทีฟได้ราว 200 อีก 25 นั้นเป็นพวกพรรคย่อมๆ และมีคอมมิวนิสต์2 คน ตามธรรมเนียมอังกฤษเขาไม่มีการรีรอกันเลย มิสเตอร์เชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศผ่านมหาสงครามอันใหญ่หลวงจนได้ชัยชนะ กลับถูกประชาชนไม่ต้องการตัวเป็นนายกรัฐมนตรี จึงไปเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเพื่อขอลาออกโดยทันที มิสเตอร์แอตลีผู้นำพรรคโซเชียลลิสต์ได้รับตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ประเทศอังกฤษเคยมีรัฐบาลโซเชียลลิสต์มาก่อนแล้ว2 ครั้ง แต่ไม่เคยมีจำนวนสสในสภาสามัญมากกว่าพรรคอื่นๆรวมกัน ในครั้งก่อนๆตั้งตนอยู่เป็นรัฐบาลได้เพราะมีพรรคลิเบอรัลสนับสนุน คราวนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นรัฐบาลโดยกำลังพรรคของตนตามลำพัง การที่โซเชียลลิสต์ได้เป็นรัฐบาลครั้งนี้ทำให้คนร่ำรวยพากันตกใจ ว่าจะถูกรังแกต่างๆนานา คนต่างประเทศมักจะแปลกใจกันมากในการที่มิสเตอร์เชอร์ชิลผู้นำชาติไปสู่ชัยชนะต่อเยอรมัน กลับแพ้มิสเตอร์แอตลีแต่ว่าในการเลือกตั้งทั่วไปในอังกฤษประชาชนมักจะเลือกพรรคตามนโยบายของพรรคแทนที่จะเลือกตัวนายกรัฐมนตรีเอง อนึ่งแม้ในสภาสามัญพรรคโซเชียลลิสต์จะมีกำลังมากกว่าตามจำนวนสสแต่ถ้านับดูตามจำนวนคะแนนเสียงทั่วประเทศผลก็ไม่ผิดแปลกกันนัก โซเชียลลิสต์ได้ไม่ถึง 14 ล้าน และคอนเซอร์เวทีฟได้ไม่ถึง 12 ล้าน วันที่ 2 ถึงวันที่ 17 สิงหาคม ข้าพเจ้าไปอยู่ค่ายฝึกหัดยุวชนทหารบก